มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมก็มอบรางวัลเพชรสยามนะครับขณะที่เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดงานฉลองครบรอบ สิบเจ็ด ปีเพชรยอดมงกุฎ นายดิเรกถึงฝั่งประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แห่งชาติผู้แทนพลเอกพิจิตรกุลวานิชองคมนตรีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติเพชรสยามซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมคัดเลือกผู้ที่ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศเข้ารับรางวัลเพชรสยามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจให้บุคคลที่สร้างสรรค์ทำนุบำรุงและสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยให้กับบุคคลที่มีผลงานดีเด่นด้านภาษาไทยจิตรกรรมฝาผนังและการช่างฝีมือนอกจากนี้ยังมอบรางวัลคนดีศรีจันทร์เกษมให้แก่ครูนักเรียนและศิษย์เก่าที่ทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยและสังคมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ขณะที่นายกมลรอดคล้ายเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดงานฉลองครบรอบ สิบเจ็ด ปีเพชรยอดมงกุฎเพื่อยกย่องและสนับสนุนมูลนิธิร่มฉัตรและสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงความสามารถพิเศษด้านวิชาการโดยเปิดเวทีให้นักเรียนทุกสังกัดจากทั่วประเทศเข้าร่วมแข่งขันเพื่อทดสอบทักษะความสามารถอย่างเต็มศักยภาพและเป็นบันไดก้าวไปสู่การแข่งขันในเวทีโลกต่อไป